มาค่ะ มีร้านทำเล็บนะคะ แล้วก็ลูกค้าหลายท่านเลยค่ะ สอบถามเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ว่ายาชาใช้แบบไหนค่ะ คลิปนี้นะคะจะสอนเรื่องของการเริ่มเลยนะคะ ก็คือเราจะใช้ surgical scrub นะคะชำระล้างนะคะ สิ่งสกปรกและแบคทีเรียที่อาจจะติดเชื้อได้นะคะ จากนั้นนะคะใช้ตัวล้างน้ำเกลือเนี่ยแหละค่ะล้างออกให้หมดนะวิธีการใช้ยาชาเราก็จะฉีดยาชานะคะ ลงไปใต้ข้างๆเล็บนะคะ ในจุดที่ลูกค้ารู้สึกว่าอักเสบนะคะ บริเวณเนื้อเยื่อนะคะ บริเวณเนื้อเยื่อลงไปให้ชุ่มเลยแล้วค่อยๆใช้นะคะ ตัวแซะเนี่ยค่ะ เปิดให้ยาชานะคะ ซึมลงไปในชั้นเนื้อเยื่อ ถ้าเกิดเล็บลูกค้ามีอาการอักเสบนะคะ แนะนำว่าให้เบามือลงนิดนึงค่ะ แล้วก็ใช้แรปนะคะ อาหารนะคะ แรปลงไป 15-20 นาที แล้วก็เริ่มขั้นตอนการตัดได้เลยนะคะ ในยาชาประเภทนี้นะคะ ก็จะออกฤทธิ์อยู่ประมาณ 15-20 นาทีเท่านั้นนะหากมีการตัดเล็บขบที่ยาวนานเกิดขึ้น ก็จะต้องเติมยาชาแล้วมาร์กทิ้งไว้ 10-15 นาทีเพิ่มเติมค่ะ แล้วก็เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ ให้เช็ดนะคะ สิ่งสกปรกนะคะให้หมดนะคะ แล้วก็ลงเบตาดีน solution ลงไป พยายามนะคะ scrub ลงไปเช็ดลงไปให้ล้ำลึกมากๆนะคะ ให้แน่ใจว่าแบคทีเรียทั้งหมดนะคะ เช็ดออกหมดแล้ว จากนั้นนะคะหยอดครีมลงไปหากมีเกิดอาการ เช่น บาดแผลหรือมีเลือดออกนั่นเองพันให้เรียบร้อยค่ะ